ก็กราบสวัสดีครับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะสมผลคนหน้าหมี เรามาอยู่กับเกมนางอำเภอนะค่ายPG เกมใหม่นะ เราเล่น bet เต็มที่อยู่แล้ว bet ตันเลยนะ500นะคุณผู้ชม ไป อย่าลืมนะ เรามันเป็นวัยรุ่น auto กับวัยรุ่นติดเทอร์โบเลยห้ามลืมเลยข้อนี้โอ้จะเข้าฟรีเลยเหรอเป็นไปไม่ได้นะ อย่านะ อย่า เห็นไหมบอกแล้ว บอกว่าได้ ใช่เสมอไหร่ ไป ฟรีรอบแรกเป็นไง หนึ่งรอบหมุนฟรีเอ้าทีสองจัดไป200ดูที่ตานี้คุณผู้ชมจะมีทอนอีกไหมนะไม่รู้เหมือนกันไปดูที่เกมกันเลย โอ้โห โอ้โห สวยงามสามัญวายเชื่อม8,000โอ้โหวาย3ตัวอยู่แถวเดียวกันหมดเลยโอ้โห ถ้าแถว2มีจงมีเจอะไรอย่างงี้สวยงามอยู่ โอเคก็ได้มา 10,100นะเอาแค่นี้ไปก่อนอย่าเพิ่งรีบนะคุณผู้ชม สวยงามเค2,000 2,000เท่าไหร่วะเนี่ย2,400แล้วเอา ฟรีในฟรี ใจหายตลอดเลยคำว่าฟรีในฟรีไม่เคยจะมานะ ไป โอ้โหยังมาตะฟักกันเร็วจีเลยเจอเงี้ยคุณผู้ชม13,600นะ ไป วันนี้จะถึงแสนให้กูไหมเนี่ย กะเอาถึงแสนพอนะคุณผู้ชมนะไม่เอาเยอะบอกเลยไม่เอาเยอะรอบนี้ไม่เอาเยอะไม่โลภแล้ว ไม่เคยจะเชื่อฟังกันเลยอ่ะคุณผู้ชมบอกโอ้โห ไม่ได้ครับวัยรุ่นสล็อต โอ้ไหลดีอยู่นะคุณผู้ชมนะเวลานี้ 2 ทุ่มกว่าๆนะบอกก่อนไหลดีจัดเลยนะ โอ้ยไม่ต่อเลยอะอะไรอะ สวยขวดเหล้า ก็เว็บที่ผมเล่นอยู่นะคุณผู้ชมนะ แม่กับวิน789นะคุณผู้ชมนะเล่นประจำอะเว็บเนี้ยไม่ต้องห่วงหรอก สวยงาม โอ้ยเอกูไม่มาวะช่องแรกเอ้าเข้าฟรีอีกแล้ว โอ้ อะไรจะเข้าดีขนาดนี้เวลาแตกกัน 2 ทุ่มหรือเปล่าเนี่ยฮะไม่ได้บอกเนี่ยพูดเฉยๆ จะรั่วนะ ไป อ้าวมาทีแรกก็ได้เลย1,200โอ้อุ้ยปืนได้อยู่ว่ะ1,600ฮะ อีกทีได้ไหมเพื่อนขอละท้องร่วงมาโบ๊ะบะ เยี่ยม ไปขวดเหล้ายังถือว่าได้วายเชื่อมสวยๆสวยงามเคช่องแรก โอ้อาฮ่าโอ้อาเลยนะ อุ้ยเคสวยอยู่วายเชื่อม เคช่องแรก ช่องสองกูจะรั่วนะ ฟรีฟรีเอ้ยอย่าเข้าอย่าเข้ามันเป็นถูกอย่าเข้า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  หลายคำหน่อยนะย้ำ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  โอ้โหเลยหมดเลยอะไรอะ เบรกโอ้โหมึงไม่มีเบรกไงยุคนั้นน่ะโอ้ยลืมไปเขาใช้ม้านี่หว่าโอ้โห 8,400โอ้ อะไรนี่ โอ้โหกูจะรู้คุณผู้ชมยังมาตะฟักกันเร็วจีนะไม่รู้แปลว่าอะไรไปหากันเอาเองนะ ตอนนี้ยังไม่มีทอนนะบอกก่อนนะเศษยังไม่มีทอนนะ กลัวถึงแสนแท้ๆเนี่ยแต่ถ้าถึงแสนแล้วผมไม่หยุดแน่นอนไปต่อไม่เชื่อฟังคุณผู้ชมแล้ว 1,600จุดที่ 1,600ก็ได้อยู่หมวกโอ้สวยงามไม่ได้เลยสลับกับปืนหน่อยสิโอ้2,000เอ้ย 28,000นะโอ้ยมา 2,000อะไรอะได้เยอะขนาดเนี้ย ได้กำไรมาเยอะนะเราไม่หยุดครับเราไปต่อไม่สนใจครับ ไม่หยุดทันทีแล้วเราจะไม่หยุดทันทีนะ ขอให้นายไหลไปเรื่อยๆสาธุสาธุสาธุ ไป 1,500ขออีกที2,000ขออีกทีหมวกช่องแรก กูจะรั่วไล่อ่ะ มา ไหลสวยขวดเหล้ามาต่อไวงามๆไหลสวยๆโอ้โหปืนช่องเล็กเพื่อน เจ ขวดเหล้าเขช่องสอง โอ้ มา กูจะเอาขอเอช่องแรกแม่งก็ไม่ให้เพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยโหทุเรศมาก ไป โอ้ วายสวยงามเขช่องแรก จะเขช่องแรกก็ไม่ได้ดิ นิ่งจัด มา ดิโอ้โห เหลือแสนเดียวแล้วนะ โอ้โห เนาะไม่หยุดเราจะไม่หยุดเอโอ้มีวายสวยงาม เค โอ้ มีฟรีเอ้า แสน จะมั่วนะคุณผู้ชม อย่ามาตะฟักกันเร็วจีนะเราไม่กดให้ดอก จะให้ดูด้วยว่าคำว่าแสนเป็นยังไงเนี่ยฮะ โอ้ เอางบมาเท่าไหร่วะยังไม่ถึงแสนเลยนะตอนนี้เราได้คืนมาแสนกว่าเลยนะบอกก่อน กำไรล้วนๆนะ โอ้ ถ้าอยากเล่นเว็บเดียวกับผมแล้วก็นะอยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะคุณผู้ชม แน่นอนมีเครดิตฟรีให้พร้อม ก็วันนี้ผมสมผลคนหน้าหมีขอกราบลาคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วยนะครับผม